ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานเลนโหลนทุกท่าน ในวันนี้เป็นวันเสาร์สุดสัปดาห์ก็ได้รับโทรศัพท์กันอย่างไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียว ประชาชนนักท่องเที่ยวก็แห่กันมาเที่ยวกันในอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ได้มาพบกับลุงพเนจร เดินแบกกระเป๋าเดินทางลูกย้ายใหญ่นะครับ ไปตามท้องถนน ด้วยความห่วงใยและด้วยความสงสัยก็โทรมาหาคุณพี่นักข่าว อยากให้พี่นักข่าวช่วยติดตามหาความจริงให้ทีเผื่อคุณลุงท่านนี้เขาอยากจะขอความช่วยเหลือ ให้ช่วยเหลือเขาก็เป็นได้นะครับ เอาละครับ ผมก็ได้ลงพื้นที่ติดตามในทันทีและได้พบกับคุณลุงพเนจรนะครับ ดูจากลักษณะระยะ ห้าสิบ เมตร ก็น่าจะอยู่ที่อายุประมาณ ห้าสิบ ปีนะครับ แต่สัญชาติและ จังหวัดนั้นก็ยังไม่รู้ว่ามาจากที่ใดนะครับ ในเบื้องต้นคุณลุงก็ได้ไปอยู่บนเกาะกลางถนนบริเวณหน้าโรงเรียนสิงห์สมุทรนะครับ ผมเองนั้นก็ได้อยู่ในรถได้แอบถ่ายไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้นะครับ เพราะยังไม่รู้ว่าคุณลุงเขามาทำอะไรนะครับ แต่ขอบอกว่าทุกท่านอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ คุณลุงก็ถือมีดอยู่ในมือขวานะครับ เอาละครับ งานนี้อะไรจะเกิดขึ้นติดตามกันเลย อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ นี่นะครับ คุณลุงเดินไปเดินมาตามท้องถนนกับรถที่วิ่งไปวิ่งมานะครับ มือขวาก็ถือมีดนะครับ เอาละครับ คราวนี้คุณลุงชี้มีดไปชี้มีดมานะครับ เอาละครับ ผมเองขอบอกก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้เลยนะครับ ตอนนี้ขอบอกขออยู่ห่างๆ สังเกตการอยู่ห่างๆลุ้นกันครับว่าคุณลุงจะทำอะไรครับ นี่คุณลุงแหงนไปมองบนฟ้าแป๊บๆนะครับ เดินไปเดินมามือก็ถือมีดนะครับ ประชาชนก็สงสัย เหมือนที่ผมสงสัยแน่นอนนะครับ ว่าคุณลุงจะทำอะไร มีดน่าจะเป็นมีดพับมีดสั้นนะครับ อยู่ในมือขวาเห็นไหมครับ นี่แหละครับ ตอนนี้แหละครับ ผมก็กลัวไปด้วยนะครับ กลัวรถที่วิ่งผ่านมาจะโดนเสียบกันชึบชับชึบชับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เอาละครับ เราติดตามสถานการณ์เรื่องนี้กันไปกันนะครับ นี่นะครับ คุณลุงกลับมาอยู่ยังจุดเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตอยู่ห่างๆอย่างที่เห็นนะครับ ไม่ได้เข้าไปใกล้นะครับเพราะผมซูมเข้าไปนะครับ บอกตรงๆว่ากลัวนะครับ เอาละครับมาลุ้นกันนะครับ คุณลุงทำอะไร ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นมันที่ผมเห็นไหมครับ มือของคุณลุงไม่ได้แทงใครนะครับ เขา เอามีดตัดหญ้านะครับ โอ้โห นี่นะครับ คุณลุงมาช่วยตัดหญ้าบนเกาะกลางถนนนะครับ เขามาทำความดีให้กับสังคมนะครับ โอ้โห เป็นที่ผิดคาดกันอย่างมากนะครับ เอาละครับ คนที่โทรมาหาผมก็ได้เห็นความจริงมากันแล้วนะครับว่าคุณลุงเขาเป็นคนดีนะครับ เขาเป็นคนดี มือของเขาถือมีด มีดของเขานั้น เอามาตัดหญ้านะครับ เอามาตัดหญ้าไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ โอ้โห ต้องกราบขอบพระคุณคุณลุงท่านนี้อย่างมากนะครับ บนเกาะกลางถนน นั้นเต็มไปด้วยต้นหญ้านะครับคุณลุงก็ก้มหน้าก้มตาดันตัดหญ้านะครับแหมคนผ่านไปผ่านมาก็เห็นนะครับแหมก็คงจะพูดในใจว่าขอบคุณมากครับคุณลุงครับแต่วันนี้ขอบอกว่าคุณลุงคงจะถอนกันทั้งวันก็ไม่หมดนะครับเพราะต้นหญ้าเกาะกลางถนนนั้นเยอะแยะเหลือเกินนะครับแหมแต่อย่างไรก็ตามความดีในครั้งนี้ก็ต้องขอชื่นชมกันไปนะครับนี่นะครับคุณลุงนั่งแล้วครับแหมดูท่าจะเยอะจริงๆนั่งถอนไปเรื่อยนะครับโอ้โห นี่แหละครับเอาละครับวันนี้ความจริงก็ได้ปรากฏแล้วนะครับถ้าใครเจอคุณลุงเดินไปทางไหนแบกกระเป๋าไปทางไหนก็ช่วยนำอาหารให้เงินท่านก็ได้หรือให้น้ำท่านก็ได้นะครับเพราะว่าท่านเป็นคนดีมาช่วยถากหญ้าอยู่บนเกาะกลางถนนนี่ดูนะครับคุณลุงเต้นโชว์ให้ทุกคนเห็นนะครับว่าพละกำลังของลุงนั้นมีมากแค่ไหนและลุงก็มีความสุขกับการที่ได้ถากหญ้านะครับนี่แหละครับความดีความสุขของคนเรานั้นไม่เหมือนกันจริงๆนะครับลุงนั้นไม่ได้บ้านะครับลุงเป็นคนปกตินะครับขอบอกเลยนะครับส่วนจะรู้ได้ยังไงนั้นผมสังเกตแล้วว่าคุณลุงปกติแน่นอนครับนี่นะครับคุณลุงเดินไปเดินมานะครับคนผ่านไปผ่านมาก็สงสัยก็วันหน้าเจอคุณลุงก็บอกได้เลยนะครับว่าขอบคุณคุณลุงไว้ด้วยนะครับที่มาช่วยเหลือสังคมในการตัดหญ้าทำความสะอาดให้กับสังคมนี่นะครับนี่คุณลุงครับมา แหมต้องขอบอกว่าเช้านี้ตื่นมาพบกับความประทับใจจริงๆนะครับแหมคุณลุงครับยังไงก็เดินไปไหนก็ระมัดระวังนะครับใครพบคุณลุงก็ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าช่วยนำอาหารนำน้ำให้กับคุณลุงนะครับแต่ส่วนคุณลุงจะมาจากที่ใดนั้นผมต้องขอบอกว่าผมไม่กล้าเข้าไปถามนะครับแต่ก็ได้เห็นแค่นี้ก็คงจะพอแล้วนะครับนี่นะครับความสุขของคนเรานั้นไม่เหมือนกันจริงๆนะครับบางคนอาจจะอยู่ในห้องแอร์นะครับแต่นี่แดดกำลังร้อนจัดอย่างมากคุณลุงก็ยังเต้นอย่างมีความสุขนะครับเอาละครับนี่แหละครับก็ขอให้ทุกคนนั้นเห็นความดีของคุณลุงนะครับและก็มองความดีของคุณลุงเป็นที่ตั้งนะครับหลังจากนี้ผมเองก็จะกลับไปดูทีวีต่อนะครับเอาละครับวันนี้ความจริงก็ปรากฏแล้วนะครับคุณลุงพเนจรคุณเป็นคนดีผมยกนิ้วให้ครับผม